This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
ความเดิมตอนที่แล้วครับ British Empire ลงนามในข้อตกลง 2 ฉบับนะครับที่มีใจความแตกต่างกัน ฉบับแรกครับก็คือแมกมานฮุสเซนเอง มีการตกลงเอาไว้กับชาวอาหรับที่ร่วมกันปฏิบัติการล้มล้างออตโตมันว่า พื้นที่ที่หลุดจากการครอบครองออตโตมันจะกลายเป็นพื้นที่ของอัลฮาชิมของชาวอาหรับิก ในขณะที่สนธิสัญญาไซค์พีโคระบุว่าพื้นที่ดังกล่าวจะมีการตัดแบ่งกันระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสครับ ประวัติศาสตร์ 8 นาทีตอนนี้จะมาไล่เรียงกันต่อนะครับว่าแล้วคนกลางอย่าง Thomas Edward Lawrence ที่เป็นตัวเชื่อมโยงครับระหว่างชาวอาหรับิกนะครับใน Arab Revolt กับ British Empire ของเขาตกลงแล้วเนี่ยเขาจะวางตัวอย่างไร และนอกเหนือไปจากนี้ชะตากรรมของประเทศเกิดใหม่เหล่านี้หลังสงครามโลกครั้งที่ 1 นั้นเป็นอย่างไร จนกระทั่งที่สุดพื้นที่ส่วนดังกล่าว กลายมาเป็นประเทศเกิดใหม่ในจุดนั้นนะครับ ซึ่งปัจจุบันเราคุ้นชินกันดี อิรักซีเรีย เลบานอน อิสราเอล จอร์แดน และซาอุดิอาระเบีย มากันที่ Thomas Edward Lawrence กันก่อนนะครับว่าไม่มีข้อพิเศษใด ๆ ที่บอกว่าตัวเขาได้ตระหนักถึงสัญญาหักหลังที่มีชื่อว่าไซค์พีโคระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศส ที่ลงนามในปี 1916 ซึ่งแน่นอนว่าตอนหลังรู้แต่ก็ไม่รู้ว่ารู้ประมาณเมื่อไหร่ ไม่แม้แต่ในบันทึกการเดินทางของเองที่มีชื่อว่า Seven Pillars of Wisdom แต่ว่าคาดว่าน่าจะเป็นช่วงก่อนที่เขานั้นกำลังนำกองกำลังอาหรับที่นำโดยไฟซอลเผด็จศึกออตโตมันที่ทางเมืองตอนใต้ของสมรภูมิอัคคาบาที่เป็นปากประตูสู่ทะเลแดงในปี 1917 ก็คือช่วงกลางของการปฏิบัติการอาหรับรีโวลต์ ครั้งนั้นครับผู้บัญชาการของเขาก็คือวิสเคานต์เอ็ดมันด์ อเลนบี ตั้งใจจะบุกอัคคาบาจากทางเรือครับด้วยการโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกกล่าวคือใช้ทัพเรือเคลื่อนพลจากอ่าวเอเดนตอนใต้ขึ้นสู่ทะเลแดง ขึ้นเหนือสู่อากาบาเป็นกำลังรบ แต่ว่า Lawrence เลือกที่จะบุกอากาบาผ่านทางบก ด้วยการลงใต้จากเมืองวาดิรัม ซึ่งเป็นเมืองใกล้ชิด และลงมาในการที่จะโจมตี ถึงแม้ว่าตัวเขาเองนะครับถูกทัดทานจากเพื่อนในกองทัพอังกฤษบอกว่า ปฏิบัติการนี้ถ้าลงและโจมตีอากาบาด้วยทางบก ถือว่าเป็นการขัดคำสั่ง และมิได้รับอนุมัติจากหน่วยเหนือของเขา British Empire ที่ไคโร แต่ตัวเขาตอบกับเพื่อนว่า that's my private venture หรือแปลเป็นภาษาไทยว่านั่นมันเรื่องของกู ไม่มีนักประวัติศาสตร์คนใดนะครับสามารถยืนยันได้ว่าตัว Thomas Edward Lawrence ตระหนักถึงสัญญาหักหลังที่มีชื่อว่า Sykes-Picot เมื่อไหร่ แต่เชื่อกันว่า Lawrence เองเซอร์ไพรส์กับท่าทีของลอนดอนอย่างมาก แต่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกครับ ในฐานะของนายทหารแห่งกองทัพอังกฤษตัวเขาทำอะไรไม่ได้ บทบาทนั้นสำคัญกว่าบทบาทของการที่เขาเป็นพันธมิตรของท่านชายไฟซอล แต่สิ่งนั้นไม่สำคัญเท่ากับที่ว่าประเทศของเขาสหราชอาณาจักร หรือจักรวรรดิอังกฤษเซ็นสัญญาซ้อนจริงๆครับ ตัดภาพมานะครับในปี 1918 ครับ สงครามโลกครั้งที่ 1 สิ้นสุดลงด้วยความพ่ายแพ้ของออตโตมัน กองทัพผสมสัมพันธมิตรอังกฤษ กรีซซึ่งกรีซเองเป็นไม้เบื่อไม้เมาของออตโตมันมาตลอด อิตาลีฝรั่งเศส กรีธาทัพย่ำเมืองหลวงของออตโตมันก็คือคอนสแตนติโนเปิล ออตโตมันกำลังแตกเป็นเสี่ยงๆแม้แต่พื้นที่เดิมของพวกเขา ก็กำลังจะถูกแบ่งออกเป็นโซนๆด้วยน้ำมือของผู้ชนะ ทีนี้กลับมาดูที่พื้นที่ที่เป็นอาณานิคมเดิมของออตโตมัน โดยเฉพาะพื้นที่ที่บอกว่าทับซ้อนกันบ้างก็คือใต้เทือกเขาเทารุสลงไปเรื่อยๆจนถึงอ่าวเอเดนนะครับนอกเหนือไปจากการที่ท่านฮุสเซนบินอาลีกับบุตรชายทั้ง4จะรู้ว่ามีสัญญาซ้อนยังได้รู้ความลับเพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างว่ารัฐบาลอังกฤษโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่มีชื่อว่าอาร์เธอร์บาลโฟร์มีข้อตกลงกับชุมชนชาวยิวในสหราชอาณาจักรคือที่ลอนดอนที่นำโดยแบรอน รอธไชลด์ และมีการออกเอกสารที่มีชื่อว่า Balfour Declaration ใจความระบุว่าจะเอาพื้นที่ในพื้นที่ปาเลสไตน์ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นก็คือพื้นที่อิสราเอลในวันนี้ให้เป็นพื้นที่ของชาวยิวที่กำลังจะอพยพเข้าไปสู่พื้นที่ดังกล่าวจากทั่วโลก ข้อตกลงนั้นเป็นการลงนามกันระหว่างที่มีปฏิบัติการ Arab Revolt ก็คือปี 1917 มีความหมายว่านอกจาก Sykes-Picot Agreement ยังมี Balfour Declaration ที่มีความแตกต่างไปจากใจความที่สัญญาเอาไว้กับกลุ่มของท่านฮุเซนบินอาลี ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับระหว่างที่กำลังหาทางออกว่า มีสนธิสัญญาทั้งหมด3ฉบับด้วยกัน ตกลงแล้วจะเลือกใช้วิธีการอะไรในการหาทางออกในช่วงเวลานั้นครับอังกฤษมองว่าต้องหาเส้นทางซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนผ่านการเมืองในช่วงเวลาดังกล่าวและมีทางออกที่เรียกกันว่า Sharifan Solution กล่าวคือหาทางออกให้ท่านชาริฟฮุสเซนบินอาลีดูแลพื้นที่ที่ได้มีการสัญญากันเอาไว้ แนวทางนี้ครับก็คือทำให้ชาวอาหรับภายใต้การนำของท่านอัลฮาชิมก็คือท่านฮุสเซนบินอาลี เป็นผู้ปกครองพื้นที่ที่ได้มีการสัญญาเอาไว้แต่เบื้องต้นก็คือจดหมายตอบโต้ระหว่างแมกมานฮุสเซน และรอความชัดเจนจากองค์การระหว่างประเทศว่าจะมีมติชี้ขาดชะตาชีวิตของแผ่นดินเกิดใหม่ที่เพิ่งได้รับเอกราชจากการล่มสลายออตโตมันนั้นอย่างไร สำหรับท่านฮุเซนบินอาลีช่วงนั้นครับท่านจึงเป็นกษัตริย์แห่งเฮจาซ บุตรคนโตของท่านก็คือท่านอาลีนะครับสำหรับท่านอาลีนี้ท่านสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนกาลาตาสรายที่อยู่ที่อิสตันบูลนะครับตัวท่านเป็นชาริฟก็คือเป็นผู้คุ้มครองเมืองสำคัญของศาสนาอิสลามสองแห่งก็คือมักกะและมะดีนะห์ในพื้นที่เฮจาซตะวันตกของคาบสมุทรอาระเบียบุตรคนที่สองท่านอับดุลเลาะห์ครอบครองพื้นที่ที่เป็นจอร์แดนในปัจจุบันซึ่งช่วงนั้นเรียกชื่อกันว่าทรานส์จอร์แดน บุตรคนที่3ก็คือท่านชายไฟซอลครอบครองพื้นที่เมโสโปเตเมียก็คืออิรักในปัจจุบันถัดไปก็คือพื้นที่คูเวตก่อนที่จะลงที่อ่าวบัสราและก็อ่าวเปอร์เซีย บุตรคนที่4คือท่านซาอิดครอบครองพื้นที่เมโสโปเตเมียตอนล่าง พื้นที่นี้เรียกว่าเป็นพื้นที่รัฐเอกภาพแห่งชาวอาหรับ แต่สำหรับชาวตะวันตกแล้วทั้ง 5 ท่านนี้เป็นประมุขแต่ในนามของรัฐเกิดใหม่เพราะพวกเขาเตรียมตัวที่จะเดินหน้าในการครอบครองพื้นที่เหล่านี้ด้วยตัวพวกเขาเอง ในปี 1919 ครับหลังจุดนั้นอยู่1ปีมีการประชุมที่ปารีสซึ่งมีชื่อว่า Paris Peace Conference ครั้งนี้ครับท่านชายไฟซอลซึ่งช่วงเวลานั้นคือเจ้าผู้ปกครองพื้นที่ทางตอนเหนือก็คือซีเรียและเมโสโปเตเมียก็คืออิรักในปัจจุบันเดินทางไปร่วมประชุมด้วยโดยมีพันธมิตรของเขาก็คือ T.E. Lawrence ซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจิตใจนี่อยู่ข้างไหนเดินทางไปประชุมด้วยและก็ปรากฏภาพของคณะเจรจานะครับอันเป็นภาพที่เราได้เห็นกันชินตาก็คือภาพที่ท่านชายไฟซอลในฐานะเจ้าชายแห่งซีเรียเมโสโปเตเมียอยู่ในภาพและก็มี Thomas Edward Lawrence แต่งกายด้วยชุดนายทหารอังกฤษและมีผ้าคลุมศีรษะตามอย่างชาวอาหรับ ครั้งนี้ครับไฟซอลตระหนักดีว่าการที่จะหักกับพวกอังกฤษโดยทันทีเป็นไปไม่ได้ ข้อเสนอในครั้งนั้นแน่นอนว่าตัวท่านไปประชุมในนามของท่านฮุเซนบินอาลีกษัตริย์แห่งเฮจาซคือการยอมถอยสักก้าวหนึ่งเป็นการปกครองโดยที่มีอังกฤษเป็นพี่เลี้ยง แต่ต้องไม่ลืมว่านอกเหนือไปจากการช่วยเหลือทางการทหารแล้ว British Empire ยังเป็นแหล่งเงินทุนสำหรับท่านฮุเซนบินอาลีและพวกมาโดยตลอดด้วย แน่นอนครับว่าทางออกแบบนี้คือให้ทางด้านของอัลฮาชิมปกครองพื้นที่ตรงนี้ไปก่อนหรือว่า Sherifan Solutions ไม่ใช่สิ่งที่อังกฤษและฝรั่งเศสอยากจะให้อยู่ต่อเนื่องไปเพราะพวกเขาอยากเข้าไปมีอิทธิพลในพื้นที่ดังกล่าว ในวันที่ 6 มกราคม 1920 ครับท่านชายไฟซอลเดินทางไปพบกับประธานาธิบดีฝรั่งเศสจอร์จเคลมองโซเพื่อทำให้พื้นที่ซีเรียนั้นเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของการปกครองของท่านไฟซอล โดยที่พื้นที่ดังกล่าวก็จะประกอบด้วยดามัสกัสซึ่งเป็นพื้นที่เชื่อมต่อกันกับเมโสโปเตเมียถ้าท่านดูแผนที่ปัจจุบันคือพื้นที่ซีเรียกับอิรัก ในจุดนั้นท่านไฟซอลกลายเป็นกษัตริย์แห่งราชอาณาจักรอาระเบียแห่งซีเรีย แต่ในที่สุดครับต่อมาเลยมีที่ประชุมอีกครั้งหนึ่งที่ซานเรโมในอิตาลีมหาอำนาจ4ประเทศได้แก่อังกฤษฝรั่งเศสอิตาลีและญี่ปุ่น ไม่มีชาวอาหรับิกนะครับทั้งที่เป็นเจ้าของพื้นที่บรรลุข้อตกลงที่ซานเรโมว่าในเรื่องของอนาคตที่ไม่ชัดเจนของบางพื้นที่และมอบอำนาจในที่ประชุมนั้นให้อังกฤษและฝรั่งเศสได้รับอาณัติหรือ mandate จากที่ประชุมให้เข้าไปดูแลรัฐเกิดใหม่พวกนี้โดยตรง โดยอ้างอาณัติที่ได้จากสันนิบาตชาติหรือ Nation League แปลง่ายๆคืออดีตของ UN นั่นเองเพราะฉะนั้นทีนี้ก็ต้องมาดูแล้วครับว่าพื้นที่ที่ถูกตัดแบ่งไปแล้วให้วงอัลฮาชิมเป็นผู้ปกครอง กับอาณัติที่ได้รับมอบหมายให้มหาอำนาจเข้าไปดูแลนั้นจะคลี่คลายอย่างไรบ้าง สิงหาคมปี 1920 ครับฝรั่งเศสเดินหน้าตามมติที่ซานเรโม เข้าไปปกครองซีเรียซึ่งเป็นพื้นที่ของท่านชายไฟซอลไปแล้วส่งกำลังที่มีชื่อว่าอาร์เมดูเลวองไปทำสงครามที่คานไมซาลุนในพื้นที่ซีเรียใช้เวลาเพียงแค่4ชั่วโมงเท่านั้นเองในการเอาชนะกองทัพอาหรับิกแห่งซีเรีย ซึ่งปัจจุบันก็คือพื้นที่เล็กๆก็คือเลบานอนนี่แหละครับ โดยในเวลานั้นครับพื้นที่ดังกล่าวจึงถูกผนวกเข้าไปกับพื้นที่ดามัสกัสและกลายเป็นพื้นที่ของฝรั่งเศสในที่สุด ตัวท่านชายไฟซอลเองได้รับความช่วยเหลือจากพันธมิตรเก่าที่หักหลังกันมาอย่างอังกฤษครับที่เดินหน้าไปปกครองพื้นที่ที่ยังคงเหลืออยู่พูดง่ายซีเรียกับเลบานอนถูกออกไปแล้วก็จะต้องไปที่เมโสโปเตเมียและมีการสถาปนาพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ของประเทศเกิดใหม่ที่มีชื่อว่าอิรัก โดยที่พระองค์ก็มีสถานภาพเป็นกษัตริย์แห่งอิรักถึงแม้ว่าจะเป็น Kingdom of Iraq แต่ชื่ออย่างเป็นทางการคือ ราชอาณาจักรอิรัก ที่อยู่ภายใต้อาณัติการดูแลของอังกฤษหรือ British Mandate of Iraq กว่าที่จะมีอำนาจเอกราชสมบูรณ์แบบก็ในปี 1932 นู่นเลย อังกฤษเองครับไม่แตกต่างกันเดินหน้าเข้าไปครอบครองพื้นที่ปาเลสไตน์เพราะว่าได้มีการพูดคุยกับชุมชนชาวยิวในลอนดอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าจะหาพื้นที่ให้ชาวยิวซึ่งกระจัดกระจายอยู่ในยุโรปเดินหน้าเข้าไปตั้งพื้นที่ก็คือแนวคิดแบบไซออนิสต์ มีความหมายว่าความฝันของอัลฮาชิมที่จะได้ครอบครองรัฐอาหรับบนแผ่นดินปาเลสไตน์ ที่อังกฤษได้สัญญาเอาไว้เหลือเพียงแค่ตอนนี้แค่พื้นที่ทรานส์จอร์แดน เฮจาซเมโสโปเตเมียเพราะพวกเขาเสียซีเรียและเลบานอนให้ฝรั่งเศสและปาเลสไตน์ให้กับอังกฤษไปแล้ว ด้วยขัตติยมานะครับของท่านฮุสเซนบินอาลีท่านปฏิเสธที่จะรับเงินสนับสนุนปีละ 30,000 ปอนด์จากอังกฤษเพราะไม่สามารถยอมรับได้ที่พื้นที่ที่ควรจะเป็นพื้นที่ของพวกเขาตามสัญญาเช่นปาเลสไตน์กลายเป็นพื้นที่ของกลุ่มไซออนิสต์หรือชาวยิวบางส่วนที่ต้องการเข้ามาตั้งรกรากในดินแดนพันธสัญญาและทนไม่ได้ที่จะเห็นซีเรีย และเลบานอนในปัจจุบันตกเป็นของฝรั่งเศส อังกฤษรู้ดีครับว่าฝรั่งขาวคนเดียวเลยที่ชาวอาหรับยังพอพูดคุยและไว้ใจได้มีชื่อว่า Thomas Edward Lawrence 1921 ครับรัฐบาลอังกฤษส่งเขาไปพบกับท่านฮุสเซนบินอาลีเพิ่มเงินให้อีก3เท่าตัวเป็นปีละ 100,000 ปอนด์เพื่อให้ท่านฮุสเซนนั้นลงนามยอมรับยุติข้อตกลงเดิมโดยดุษฎีแต่แน่นอนครับว่าท่านปฏิเสธ ที่จะลงนามในข้อตกลงใดๆที่เป็นการตระบัดสัตย์ข้อตกลงที่เคยทำกันเอาไว้ นั่นก็คือข้อตกลงฮุสเซนแมกมาน เมื่อไม่สำเร็จอังกฤษจึงตัดสินใจยุติการให้ความช่วยเหลือทุกทางแก่สายวงของท่านฮุสเซน และหันไปให้การสนับสนุนต่อกลุ่มที่ครอบครองทิศตะวันออกของคาบสมุทรอาระเบียและนั่นก็คือกลุ่มของอิบนุซาอุด กล่าวคือท่านอับดุลอาซิสบินอับดุลรามานอัลซาอุดซึ่งต่อมาหลายท่านจะคุ้นชินนะครับว่าท่านคือปฐมกษัตริย์ผู้ก่อตั้งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย พื้นที่ดังกล่าวของท่านเดิมเรียกว่านาจาต ต่อมามีการร่วมกลุ่มกันกับกลุ่มอีควานและอัลวาฮาบี ร่วมกันเป็นกองกำลังผสมและทำสงครามกับราชอาณาจักรเฮจาซของท่านฮุสเซนบินอาลี ในปี 1924 ครับ ท่านฮุสเซนบินอาลีสละราชบัลลังก์กษัตริย์แห่งเฮจาซให้กับโอรสองค์โตคือท่านอาลีบินฮุสเซน ครองราชย์มาแค่ปีเดียวในที่สุดก็พ่ายแพ้ต่อกองกำลังของนาจาดของอัลซาอุด ดังนั้นครับท่านอับดุลอาซิสบินอับดุลรามานอัลซาอุดจึงก้าวขึ้นมาผนวกพื้นที่เฮจาซริมทะเลแดงของท่านอัลฮาชิมและสถาปนาพื้นที่ดังกล่าวเป็นราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียในปี 1925 ถือเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในพื้นที่ดังกล่าวไปเลย จากฝันใหญ่ครับที่จะมีการครอบครองพื้นที่ขนาดใหญ่แต่พอเจอการตระบัดสัตย์ของต่างชาติในที่สุดพื้นที่ของอัลฮาชิมเหลือแค่เพียงพื้นที่อิรักทางตอนเหนือที่มีท่านชายไฟซอลและพื้นที่ทรานส์จอร์แดน ที่อยู่ทางตอนเหนือของเฮจาซที่เพิ่งเสียไปในขณะที่ปาเลสไตน์นั้นก็เสียไปให้กับอังกฤษแล้ว สำหรับพื้นที่ในส่วนทรานส์จอร์แดนนะครับบุตรชายคนที่2ของท่านฮุเซนบินอาลีที่มีชื่ออับดุลเลาะห์บินฮุเซนอัลฮาชิม ยังคงเป็นเอมีร์หรือผู้ปกครองโดยในเวลานั้นพื้นที่ทรานส์จอร์แดนอยู่ภายใต้การคุ้มครองของอังกฤษหรือว่า British Protectorate กล่าวคือเป็นพื้นที่ที่อัลฮาชิมครอบครองอยู่ แต่ว่ามีอังกฤษคอยเป็นพี่เลี้ยงจนอังกฤษถอนกำลังออกไปในปี 1946 ก็คือหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 พื้นที่ทรานส์จอร์แดนจึงเปลี่ยนรูปแบบกลายมาเป็นราชอาณาจักรจอร์แดน กลับมาที่อิรักกันบ้างนะครับหรือเมโสโปเตเมีย หลังจากที่มีเอกราชสมบูรณ์ในปี 1932 ครับต่อมาครับก็คือท่านไฟซอลซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งอิรักสวรรคต โอรสของพระองค์คือกาซีบินไฟซอลอัลฮาชิมครองราชย์สืบมาต่ออีก6ปีก่อนที่ในปี 1939 พระโอรสของพระองค์ก็คือพระเจ้าไฟซอลที่2ครองราชย์สืบมาจนปี 1958 แต่ในที่สุดครับในปีนั้น 14 กรกฎาคม ตัวพระองค์เองและราชนิกุลคนสำคัญถูกคณะปฏิวัติประหารชีวิตสิริรวมราชอาณาจักรอิรักของอัลฮาชิมมีอายุรวมแค่ 37 ปีเท่านั้น ทั้งหมดนี้มีความหมายว่า ในที่สุดสายอัลฮาชิมท่านฮุเซนบินอาลีในวันนี้ปกครองแค่เพียงพื้นที่ของราชอาณาจักรจอร์แดน ที่สืบมาจากกษัตริย์อับดุลเลาะห์ที่ 1 สู่พระองค์ที่ 2 คือพระเจ้าตาลาลบินอับดุลเลาะห์ และพระองค์ที่ 3 ซึ่งหลายคนจะคุ้นหน้าคุ้นตาท่านดีนะครับเพราะพระองค์มีบทบาทในการเมืองระหว่างประเทศตลอดมาก็คือกษัตริย์ฮุเซน of Jordan ที่ทรงครองราชย์ตั้งแต่ปี 1952 ถึง 1999 รวม 47 ปี พระองค์คือสายพระโลหิตรุ่นที่ 40 ของพระศาสดามูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองสำหรับพระองค์ปัจจุบันก็คือโอรสของกษัตริย์ฮุเซนก็คือกษัตริย์อับดุลเลาะห์องค์ที่ 2 แห่งจอร์แดน อย่างไรก็ตามครับก่อนจบขอสรุปว่าท่านฮุเซนบินอาลีท่านถือว่าท่านเป็นบิดาคนสำคัญแห่งรัฐอาหรับทั้งหลายในพื้นที่ตะวันออกกลาง หลังจากสิ้นสงครามต่ออัลซาอุดแล้วตัวท่านฮุเซนลี้ภัยไปยังไซปรัสก่อนที่จะกลับมาอยู่กับอับดุลเลาะห์บุตรคนที่2ท่านที่กรุงอัมมันจอร์แดนจวบจนถึงแก่อสัญกรรมในปี 1931 ศพของท่านครับถูกฝังเอาไว้ที่สุเหร่าอัลอักซอที่เยรูซาเล็ม และ Thomas Edward Lawrence ครับหลังจากสิ้นภารกิจการปฏิบัติการในอาหรับ Revolt เขากลับไปที่สหราชอาณาจักรทำงานต่อในกระทรวงอาณานิคม ยุคที่มีเซอร์วินสตันเชอร์ชิลเป็นรัฐมนตรีอยู่1ปี ตัวเขาเบื่อกับงานเอกสารครับและต้องการกลับไปท่องโลก แต่เขายังเป็นข้าราชการเพียงแต่เปลี่ยนภารกิจไปเรื่อยๆ ตัวเขารับใช้กองทัพอากาศสหราชอาณาจักรหรือว่า Royal Air Force และใช้เวลาว่างในการเขียนหนังสือชื่อดังคือ Seven Pillars of Kingdom ที่ตีพิมพ์ในปี 1926 ในช่วงที่ท่านฮุสเซนนั้นเสียเฮจาซไปแล้วนั่นแหละครับ ในปี 1935 ครับ ตัวเขาขี่มอเตอร์ไซค์และประสบอุบัติเหตุที่เมืองดอร์เซตจนเสียชีวิต 6 วันหลังจากนั้น ด้วยวัยเพียงแค่ 46 ปีสำหรับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับกรณีนี้จากไปหมดแล้วครับ แต่ว่าความขัดแย้งในพื้นที่ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง และหลายสิ่งเองก็มีเหตุปัจจัยมาจากภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งแหละครับว่าวันหนึ่งโลกเราจะมีสันติภาพที่จริงใจต่อกันและยืนต่อมาอย่างยาวนานครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.